สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ My ดีพรรณรัตน์ 1999 อีกแล้วนะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนเมษายนนะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ ดูจากชุดสภาพที่ใส่แล้วต้อนรับสงกรานต์ค่ะ ใครยังไม่มีรถกลับบ้าน ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวสงกรานต์ใครยังไม่มีรถพาครอบครัวไปเที่ยวเนี่ย ขอแนะนำนะคะ มาหาเรานะคะ แล้วก็วันนี้จะพามาดูรถคันนึงนะคะ ที่เหมาะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Triton นะคะ เป็นตัว Mega Cab นะคะ 2.4 GLS Plus นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคน เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ปี 2016 สภาพเนี่ยใหม่มาก สวยมาก สีนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ ถ้าใครยังไม่มีรถกลับบ้านนะคะ ไปเที่ยวสงกรานต์กลับบ้านไปหาครอบครัวหรือไปไหนกันแล้วแต่เนี่ย แนะนำคันนี้มาเอาได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ราคาไม่แรงด้วยนะคะ แล้วเรามาดูข้างหน้ากันนะคะ ข้างหน้าเนี่ย ทุกคนดูสภาพข้างหน้าได้เลย บอกเลยว่าสภาพดีเอี่ยมมากๆนะคะ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะทุกคนไฟหน้าใสนะคะ และคันนี้นะคะ เราได้ล้อขอบ 18 นะคะ อันนี้เราแถมให้เป็นล้อแต่ง บอกเลยว่าหล่อมากๆ แล้วก็เข้ากับรถสุดๆ บอกเลยว่าโคตรสุดแล้วคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาจะพามาดูภายในกันดีกว่า แท่นข้างในนะคะ เป็นเบาะดำนะคะ เป็นเบาะหนัง ปีกไม่ล้ม เบาะยังแน่น แน่นมากๆนะคะพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และคันนี้พิเศษตรงที่นี่มีปุ่ม Push Start ด้วย หรือคนบางคนจะเรียก Engine Start นั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัววัดบูสต์วัดรอบวัดอะไรมาตรงนี้ก็ไม่รู้เขาแต่งมานะ กระจกเนี่ยเป็นกระจกปรับไฟฟ้าข้างในเนี่ยดำข้างนอกขาวบอกเลยว่า ดูดีโคตรเดี๋ยวเรามาดูแคปกัน แคปเปิดได้ นี่ข้างหลังพรมเป็นพรมกระดุมนะคะดำคาดแดง สวยมาก คันนี้คุณจะไปเที่ยวกับครอบครัวไปเล่นน้ำสงกรานต์ขนของกลับต่างจังหวัดหรือจะไปเที่ยวนอนดอยไปเที่ยวสงกรานต์อะไรอย่างนี้นะ คันนี้สบายบอกเลยว่าสบายและราคาไม่แพงได้รถขนาดนี้บอกเลยคุ้มมากนะคะนี่เป็นสติกเกอร์ Triton Plus นี่เป็นไฟท้ายของเขานะคันนี้ลืมบอกไปคันนี้เป็นดีเซลนะทุกคน อันนี้นะคะเป็นเครื่องไมแวกด้วยนะคะ ทุกคนดูจากตรงนี้ได้นะคะโลโก้อะไรทุกอย่างยังอยู่ครบหมด นี่คลีนดีเซลด้วย สะอาดประหยัดพลังงานฝุดๆนี่เป็นไฟท้ายอีกข้างหนึ่ง เห็นแล้วก็ละลายอยากได้เองจังเลยล้อเนี่ยชอบมาก โดนพูดเลยว่าต้องโดนใครพลาดเนี่ยร้องไห้งอแงไม่ได้เด้อนี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งเปิดแคปให้ดูแคปเปิดได้ทั้งสองด้าน ทุกคนดูได้เลย คอนโซลหน้าแอร์เย็นทุกอย่างดีสะอาดเนียนกริบเหมือน ต้องบอกว่าเหมือนเลยเหมือนรถแบบมือหนึ่งเอางี้ดีกว่าแผงประตูนะคะ สภาพดีฟิล์มอะไรก็อยู่ครบหมดสภาพดีคุณไม่ต้องเปลี่ยนคันนี้คุณเอาไปคุณเติมน้ำมันอย่างเดียวจริงๆคุณไม่ต้องทำอะไรเลย เอาไปเติมน้ำมันแล้วขับไปเที่ยวได้อย่างสบายใจ คันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นเครื่องเดิมนะคะ ที่สำคัญเขาแค่เปลี่ยนท่อมา ท่อไม่ได้ดังลั่นมากนะคะ ดังแบบกำลังดี พอดีพอดีไม่ได้แบบลั่นแบบวิดฟัดวิดฟัดล่อตำรวจนะทุกคน แต่เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมนะคะ บอกเลย อันนี้ทุกคนจะเห็นว่าสมส่วนกับไม้ใช่ไหม ตัวไม่ได้สูงเกินไปใช่ไหม นี่หรือว่ายังสูงอยู่นะ อ่ะ เปิดอย่างนี้ดีกว่าให้ทุกคนดู ทุกคนดูนะคะ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิม เขาเปลี่ยนมาแค่ท่อจริงๆ ทุกคนดูได้เลยรอยอาร์คดูกันให้ชัดๆ ดูเลย ดูให้เต็มเต็มตา เราจะบอกเลยว่าคันนี้ถ้าใครพลาดอ่ะ คุณร้องไห้แน่นอน โอเค เดี๋ยวไมค์จะมาบอกราคาดีกว่า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 417,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 นิดๆ 8,000 นิดๆนะคะ 84 งวดนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ย โทรมาได้เลย 081-519-8985 นะคะ แล้วก็หรือจะ add ไลน์มาหาไมค์ก็ได้นะคะ @wgy0880d อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะ คนที่มีรายได้หมื่นเดียวก็ออกได้ เอาจริง ๆ บอกเลยคุ้มมากสภาพนี้เอาไปเที่ยวขนของหรือทำอาชีพสบายนะคะทุกคน อันนี้ก็ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายด้วยนะคะ ทุกคนไม่มีวันหมดอายุนะทุกคน ก็คราวหน้าไมค์จะมารีวิวคันไหน หรือจะเอารถคันไหนมาให้ทุกคนดูเนี่ย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บอกเลยว่ารถเที่ยวมาเนี่ย ดีแน่นอนนะคะ ทุกคนบอกเลยไม่ควรพลาด วันนี้ไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ